สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่นางสาวกฤษชีวธรรมานนท์ สส.ชลบุรีเขต 6 พรรคประชาชนแถลงประกาศแยกทางกับพรรคประชาชนล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปเสียงที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างนางสาวกฤษกับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นการระบายความรู้สึกของนางสาวกฤษ ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม พร้อมระบุว่าพรรคมีการชวนคนอื่นลงสมัครสสแทนตัวเองโดยนางสาวกฤษระบุถึงประเด็นการเอาคนมาลงสมัครแทนว่าเราก็ฟังหูไว้หูพอจะออกมีเรื่องเข้ามาตลอดแต่เรื่องก็นานมาแล้วแต่เหมือนเป็นการดิสเครดิตมาเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงทำไมเราตั้งใจทำงานแต่โดนตลอดถึงวินาทีสุดท้ายแต่ต้องเผาสติกเกอร์ทิ้ง 50,000 แผ่นที่ตั้งใจหาเสียงเลือกตั้งเต็มที่สุดท้ายก็ไม่เลือกตั้งใจทำเพื่อพรรคทุกอย่างทุ่มทนทุกอย่างแต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ นางสาวกฤษยังบอกว่าเหตุผลที่อยากไปร่วมงานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ว่าพี่ไปขอร้องให้เขาช่วย2ครั้งสมัยที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครั้งแรกช่วยทำอ่างเก็บน้ำครั้งที่2ให้เขามาดูปัญหาให้ชาวประมงให้พี่บอกปุ๊บเขาทำให้พี่ทำงานต้องขอความช่วยเหลือกับรัฐมนตรีหลายคนในการทำงานในพื้นที่พี่ก็ดูว่าคนไหนช่วยเรา นายณัฐพงษ์ถามว่าจุดแตกหักคืออะไรหรือมันสะสมมาเรื่อยๆนางสาวกฤษบอกว่ามันสะสมตั้งแต่แรกก่อนหน้ายุบพรรคอีกเรื่องของจังหวัดเป็นตั้งแต่ยุคแรกซึ่งที่พูดมาตลอดแต่ไม่ได้รับการแก้ไขไม่ได้รับความยุติธรรมพี่หมันไส้บางคนเป็นหนอนเป็นงูเห่ารับเงินจากต่างพรรคมาแล้วเอาเรื่องของพรรคไปขายแต่ยังลอยหน้าลอยตาทำงานอย่างมีความสุขแต่พี่ทำงานให้พรรคทุกอย่างแต่โดนบูลลี่ทุกอย่างชัดเจนว่าความยุติธรรมไม่มี ตอนนี้พี่จะทำให้จบสมัยแต่สมัยหน้าเป็นเรื่องของพรรคอื่นแล้วว่าเขาจะรับพี่ไหมแต่บอกเลยว่าคนอย่างพี่ไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินใจล้วนๆแต่พี่หมดใจให้กับพรรคเราแล้วอย่างสุรเชษฐ์ล่อพี่มาตลอด ทำเหมือนเด็กไปนินทาลับหลังวางตัวไม่ดีดูสิมันคบกับกรรมาธิการคนอื่นเด็กก็ไม่กล้าคุยกับเราเรารู้ได้เพราะโตแล้วจนสุดท้ายได้ยินจากปากของคนในกรรมาธิการคมนาคมว่าเป็นแบบนั้นจริงเขาว่าบอกพี่วางตัวไม่ดีถามหน่อยวางตัวไม่ดียังไงเรานำเสนอนักวิชาการระดับประเทศนั่งกรรมาธิการแลนบริดจ์สุรเชษฐ์บอกว่าใครก็ไม่รู้ใช่พวกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วไม่ใช่พวกเหรอ เป็นคนเสนอเพราะรู้ว่าให้นักวิชาการนั่งจะได้ประโยชน์กว่าสุดท้ายสุรเชษฐ์ก็ไม่เอาเอาใครมานั่งก็ไม่รู้จนสุดท้ายก็ยืนยันว่าไม่ใช่พวกด้วยการกระทำ นายณัฐพงศ์บอกว่าตอนนี้เข้าใจปัญหาที่เจอแล้วแต่พยายามเข้าใจโจทย์เพื่อหาทางออกทั้งสองฝ่ายถ้าพี่อยากเป็นสสให้จบสมัยมี2ทางคืออยู่กับพรรคโดยที่สร้างบรรยากาศที่ไม่อึดอัดหรือถ้าอยากย้ายพรรคคือพรรคต้องขับออกหรือไม่ย้ายแต่ย้ายที่นั่งไปอยู่กับเขาทำงานด้วยกันต่อ นางสาวกฤษบอกว่าถ้าทำแบบนั้นพี่ก็เป็นงูเห่าพี่จะทำอย่างนั้นทำไมในหนังสือชัดเจนว่าต้องการให้ขับออกซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดและไม่ทำให้พรรคเสียหายแต่ถ้าไม่ขับออก ต้องมีเรื่องราวตามมาซึ่งพี่ไม่อยากทำอย่างนั้นอยู่แล้ว นายณัฐพงศ์บอกว่าถ้าขับออกก็มีเรื่องต้องคุยกันต่อเช่นการแถลงผมออกแบบว่าอาจมีตัวแทนพรรคเป็นคนไปแถลงแล้วบอกว่าทำงานร่วมกันด้วยไม่ได้แต่ตามวินัยพรรคการที่ขับออกต้องทำผิดวินัยฉะนั้นเรื่องที่ทำผิดวินัยคือเรื่องอะไรผมยืนยันว่าสิ่งที่หารือในสภาที่เป็นประเด็นก็ไม่เคยเอาเข้าวินัยพรรคถ้าพี่ไม่มีประเด็นเรื่องการหารือในสภาจะง่ายต่อพรรคเยอะตอนนี้สื่อจับจ้องสังคมออนไลน์จับจ้องหรือกระทั่งฝ่ายตรงข้ามอยากจะเล่นว่าไอ้พรรคนี้ไงสสหารือในสภาเรื่องอยากเข้าเฝ้าเลยถูกขับออกไม่ตรงกับอุดมการณ์พรรคพรรคล้มเจ้านี่คือสิ่งที่พรรคจะโดนพี่เข้าใจไหมฉะนั้นเรื่องขับออกต้องมานั่งคุยกันให้ตกผลึกว่าเป็นข้อหาอะไรผมยังคิดไม่ออกเรื่องนี้มันยากทางออกที่ดีที่สุดคือเราทำงานร่วมกันถ้ามีอะไรไม่สบายใจเดี๋ยวทำเป็นตัวนักเลงช่วยเคลียร์ให้ นางสาวกฤษบอกว่าพี่ไม่ได้ต้องการแบบนั้นพี่ต้องการออกไปเป็นตัวของพี่พี่ไม่ได้เป็นเด็กที่ต้องคอยให้ใครอุ้มหรือโอบ นายณัฐพงศ์บอกว่ามีอีกทางหนึ่งไม่รู้ตอบโจทย์พี่ไหมแต่จะทำให้สังคมเชื่อที่พูดแล้วโคตรหล่อสำหรับการกระทำแบบนี้พรรคอาจเสียหายนิดหน่อยคือพี่แถลงไปเลยว่าไม่ถูกจริตกับการทำงานของพรรคและพี่ก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแต่นางสาวกฤษบอกว่าพี่ก็หมดสภาพสส นายณัฐพงศ์บอกว่าผมถึงบอกไงว่าตอบโจทย์นั้น1ของพี่รักษาชื่อเสียงหากพี่ไม่ได้คิดถึงสมัยหน้าเพราะเหลือเวลาอีกแค่ครึ่งเทอม พี่ก็เลิกแถลงยุติบทบาทกับพรรคสำหรับผมไม่มีทางจบสวยเพราะสื่อจ้องอยู่แล้วต้องแถลงร่วมกันและให้พรรคเป็นผู้นำในการแถลงซึ่งต้องมานั่งคุยกันในเนื้อหาว่าขับออกเพราะอะไรที่พิจารณาหาทางออกใหม่ดีไหมลาออกเลือกตั้งใหม่ลงในนามธรรมนัสพรรคส่งคนใหม่ในนามของพรรคให้ประชาชนตัดสินไม่มีใครด่าพี่ด้วย นางสาวกฤษยืนยันว่ายังไงก็ต้องแถลงให้ประชาชนเข้าใจพี่จะขึ้นข้อความในเพจพรรคก็กลัวเสียชื่อเสียงพี่ก็ไม่ทำรอแถลงหลังเลือกตั้งทีเดียวแต่ตอนนี้มาบอกไม่ให้แถลงไม่มีความยุติธรรมสำหรับพี่เลยใช่ไหมนายณัฐพงศ์บอกว่าผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในพรรคถ้ารู้คงมาคุยกับพี่ก่อนที่มันจะระเบิด